สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแบบสั้นๆนะครับสำหรับ Poco เอฟ สาม ที่ยังติดอัปเดตไม่ได้อยู่นะครับ อัปเดตขึ้น MIUI สิบสี่ ไม่ได้อยู่เนี่ย เครื่องนี้ของผมเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นนะครับ และผมก็ใช้วิธีนี้ก็อัปเดตเป็น MIUI สิบสี่ ได้ แต่หลังจากที่อัปเดตได้แล้วเนี่ย ผมจะกลับมาทำคลิป ปรากฏว่ามันเหมือนเซิร์ฟมันจำ อี เอ็ม ไอ ของเครื่องแล้วนะครับ มันก็ขึ้นอัปเดตแล้ว ก็ปัญหาก็จะไม่มีแล้ว คราวนี้ผมก็จะไม่สามารถแสดงตัวอย่างของปัญหาให้คุณได้นะ อันนี้รู้กันนะ เข้าใจกัน ที่ผมจะทำให้ดูนี่คือเป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้าเลยนะครับ สิบสามจุดศูนย์จุดเจ็ด ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ แอป MIUI Downloader โหลดแอปนี้มาลงนะครับ เปิดแอป MIUI Downloader นี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะ detect รุ่นของเราโดยอัตโนมัติกดเข้าไปครับ MIUI Stable Global Stable นะครับ เครื่องไทย มันก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย สิบสี่จุดศูนย์จุดสี่ คุณกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะแก้ปัญหาได้กับทั้งคนที่กดเช็คอัปเดตแล้วมันไม่ขึ้นอัปเดตนะครับ หรือคนที่ขึ้นอัปเดตแล้วแต่คุณกดดาวน์โหลดผ่านหน้าแอปอัปเดตของ ROM เนี่ย แล้วมันช้านะครับ มันไม่ขยับแล้วมันค้างเนี่ย แอปตัวนี้ก็จะช่วยคุณได้นะครับ อ่ากดดาวน์โหลดเลย มันก็จะไปโหลดที่เว็บ Xiaomi Firmware Updater ให้นะครับ ถ้าเน็ตดีๆ เซิร์ฟไม่มีปัญหาก็แป๊บเดียวครับ ไม่เกิน สิบ นาที อยู่ที่ความแรงเน็ตคุณด้วยนะ เอาล่ะ หลังจากที่เราใช้แอป MIUI Downloader เนี่ยนะครับ เป็นตัวกลางในการไปโหลดไฟล์อัปเดตที่คลัง ROM มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปที่หน้าอัปเดตนะครับ สมมุติว่าคุณมีปัญหาอัปเดตไม่ได้อยู่ โหลดไฟล์มาเรียบร้อยแล้ว แตะตรงนี้ครับ ถ้ายังไม่มีตัวเลือกเลือกไฟล์อัปเดตนะครับ ให้มาแตะย้ำๆที่เลข สิบสาม ตรงนี้นะครับจนมันขึ้นข้อความคุณลักษณะอัปเดตอื่นๆเปิดอยู่ แล้วคุณมาเลือกตรงนี้อีกทีครับ จะมีตัวเลือกเลือกไฟล์อัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับ กดเข้าไป อย่าเพิ่งไปเลือกไฟล์ ROM ที่โหลดมานะครับ ผมแนะนำให้ refresh มันก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกดอัปเดตไม่ได้นะครับ ให้ไปตั้งหลักที่ main storage ก่อน คือไปเลือกที่อุปกรณ์เนี่ยนะครับ ดาวน์โหลด แล้วเราค่อยเลือกไฟล์อัปเดตที่เพิ่งโหลดมา โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ เราก็ถ้าคุณพร้อมอัปเดตแล้วก็กดยืนยันอัปเดตเลยครับ Poco เอฟ สาม นะครับ มันเป็น Dynamic เอ บี นะ มันจะไม่มีการบูตเข้า Recovery เพื่อแฟลชไฟล์อัปเดตนะครับ เครื่อง Dynamic เอ บี เนี่ย จะแฟลชอัปเดตหลังบ้านนะครับ คือแฟลชบนหน้ารอมเนี่ยแหละ เมื่อแฟลชเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากรีสตาร์ทคุณก็จะเจอกับเวอร์ชันอัปเดตทันทีนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในคำอธิบายและเหตุผลนะครับว่าทำไม Poco เอฟ สาม ถึงใช้วิธีการหลอกชื่อไฟล์เพื่อถอยเวอร์ชันแบบ เอ็กซ์ สาม Pro ไม่ได้นะครับ คือระบบมันมีความต่างกันหน่อย อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ผมกดรีบูตเลย อ่ะ อัปเดตเรียบร้อย บูตเรียบร้อยนะครับ เอ็ม ไอ ยู ไอ Global สิบสี่จุดศูนย์จุดสี่ Poco เอฟ สาม นะครับ ก็ลองดูครับสำหรับบางท่านที่ยังติดอยู่ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู เผื่อมันอาจจะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับ ผมก็พยายามเต็มที่แล้ว ก็ฝากไว้สั้นๆประมาณนี้แล้วกันครับผม ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพครับทุกท่าน สวัสดีครับ